อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยนะครับมาพบกันในช่วงตอนเช้าบ่ายๆเนาะของวันที่20 เมษายน 2564 ตรงกับวันอังคารนะครับ ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ได้นะครับผมได้บอกกล่าวสมาชิกว่าจะไปบวชหรือว่าอุปสมบทเนาะเป็นเวลา 7 วันนะครับก็หลายคนก็จะคิดถึงทิดแอดแล้วนะครับทิดแอดก็ได้ลาสิกขาแล้วเนาะนะครับบวชได้ 7 วันนะครับ ก็ได้ตั้งกำหนดว่าบวช 7 วันนะครับบวชให้ ทำบุญนะครับหรือว่าตอบแทนบุญคุณบุพการีนะครับแล้วก็บวชให้ทวดด้วยนะครับเป็นการบวชที่ ครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของ ทิดแอดนะครับก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจในตัวเองเนาะว่าได้ตอบแทนบุญคุณบุพการีที่ท่านนะครับผมเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กเนาะจนถึงปัจจุบันนี้นะครับท่านก็เป็น เสาหลักของครอบครัวหรือว่าเป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกหลานนะครับก็ได้ถือโอกาสนี้มาตอบแทนบุญคุณท่านด้วยการบวช อุปสมบท 7 วันนะครับก็หลายคนก็อาจจะถามว่าบวชเร็วแล้วก็สึกเร็วเนาะนะครับแอดก็ตอบเลยว่าแอดตอนนี้ก็เรียนอยู่นะครับแล้วก็ทำงานไปด้วยเนาะก็ บวชแค่ 7 วันเท่านั้นนะครับแต่ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการบวชในครั้งนี้เป็นการบวชครั้งยิ่งใหญ่นะครับนะได้ตอบแทนท่านนะครับได้ด้วยการบวชนะครับพ่อแม่บางคนก็น้ำตาตกเลยนะครับเพราะว่าเห็นลูกชายบวชในครั้งนี้ก็รู้สึกว่าตื้นตันใจนะครับ และก็ถ้าใครทำบุญนะครับผมหรือว่าร่วมทำบุญในการบวชในครั้งล่าสุดที่ผ่านมานะครับก็ขอขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมทำบุญแล้วก็มาคอมเมนต์นะครับมาคอมเมนต์มาสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่ มีส่วนร่วมในครั้งนี้นะครับขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงเนาะการงานมั่นคงทุกๆด้านทุกๆประการนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนาทุกๆประการนะครับ ในคลิปนี้ก็กลับมาลงวงการนะครับกลับมาเข้าวงการอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่หายไปนานเนาะหลายคนก็คิดถึงแอดนะครับเรียกว่าทิดแอดเลยนะครับทิดแอดก็จะมาแบ่งปันข้อมูลให้เหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนเดิมเนาะในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลของเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบน@คนโคราชนะครับชุดล่างอาจารย์จิราธิพัฒน์นะครับ แล้วก็จะมีของเลขสายวิ่งทหารนะครับ10หน่วยล่างคู่ขี้10หน่วยล่างคู่ขี้@นู๋น้ำมันก็จะมีข้อมูลของ10หน่วยล่างรอรับตังนะครับและก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ด้วยนะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ได้ลงให้นานเลยนะครับก็มาเริ่มรับชมข้อมูลกันเลยนะครับ มาเริ่มที่ข้อมูลของลาภผลพูนทวีสิทธิ์หลวงพ่อเนื่องนะครับในงวดที่ผ่านมาบนก็ออก787ล่างออก56นะครับก็ให้เข้า56เป็นชุดล่างตรงๆในงวดนี้ให้มาที่3 4 แล้วก็7เนาะที่เป็นชุดเลขเด่นบนล่างในงวดนี้เด่น3จะมี31 35 39นะครับเด่น4จะมี41 45 49เด่น7จะมี71 75แล้วก็79เนาะคลิปนี้อาจจะไปเร็วนิดนึงเพราะว่าข้อมูลค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับขอไปเร็วเนาะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากลาภผลพูนทวีด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเด่นล่างเขยเหนือชุดแม่ให้มานะครับในงวดที่ผ่านมาไม่เข้าเนาะในงวดนี้ก็จะมี0 1 4 และก็8ประจำในงวดวันที่2พฤษภาคม64นี้นะครับผมใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นล่างเขยเหนือชุดแม่ให้มาด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของคนคอหวยนะครับเป็นชุด2ตัวบนล่างเนาะในงวดที่ผ่านมานี้นะครับให้เข้า56เป็นชุด2ตัวล่างตรงๆนะครับผมในงวดนี้ให้มาที่เลขเด่นบนล่างจะเป็น9ตัวเดียวนะครับแล้วก็จะมี90 91 29 39 59 และก็69ที่เป็นชุด2ตัวบนล่างในงวดนี้ชุดเน้นจะเป็น29ชุดเดียวที่วงกลมไว้นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคนคอหวยด้วยนะครับมาแคปหน้าจอเอาไว้เลย มาต่อที่ข้อมูลของเด่นบนตัวเดียวอาจารย์หนุ่มหรือว่าแอดหนุ่มนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้าเด่นบนจะเป็น8บนก็ออก787นะครับผมในงวดนี้ให้มาที่เลขเด่นบนจะเป็น0ตัวเดียวประจำในงวดวันที่2พฤษภาคม64นี้นะครับใครที่ชอบก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับก็เดินดีกันมาหลายงวดเลยเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหนุ่มด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเด่นล่างอาจารย์ย่าโมออกศึกนะครับหรือว่าที่รู้จักกันข้อมูลเด่นล่างย่าโมออกศึกนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้าเด่นล่างจะเป็น6ให้เข้า6หลักหน่วยของ2ตัวล่างล่างก็ออก5 6ในงวดนี้ให้มาที่5 8 1แล้วก็9สถิติไม่ธรรมดาเลยนะครับผมก็รีบเซฟเก็บไว้เอาไว้เลยเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นล่าง ย่าโมออกศึกด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นบนไม่ปักหลักอาจารย์ทวัชชัยหรือว่าอาจารย์ TWC นะครับที่รู้จักกันเนาะในงวดที่ผ่านมาให้เข้าเฉพาะเลขเด่นบนไม่ปักหลัก7แล้วก็8หรือว่าถ้าใครจับเล่นชุด2ตัวนะครับผมให้เข้า87นะครับ ในงวดนี้เราก็มาตามต่อนะครับผมซึ่งในงวดนี้จะเป็นเลขเด่นบนไม่ปักหลัก8 9 แล้วก็0เนาะ3ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีชุด3ตัวทั้งหมด6ชุดด้วยกันนะครับตั้งแต่598จนถึง586นะครับ6ชุดตามนี้นะครับแล้วก็ชุด2ตัวบนให้มาที่59 69 8 6 8 0 9 8 58 65 แล้วก็60นะครับแล้วก็เด่นล่างก็จะมีนะครับ7 9 8 แล้วก็0แล้วก็ชุดล่างนะครับผมให้มาที่90 07 98 08 แล้วก็97 78 ทั้งหมด6ชุดเหมือนกันนะครับใครที่ติดตามของอาจารย์ทวัชชัยก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลมาแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ทวัชชัยหรือว่าอาจารย์ TWC ด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเด่นล่างมา1ตัวให้2ตัวมา1ตัว แอดแมงปอเนาะในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยล่างเข้าครบล่าง5กับ6นะครับล่างก็ออก5 6ในงวดนี้ก็จะเป็น7แล้วก็6 2ตัวนะครับให้มา2ตัว ก็อาจจะเข้า2ตัวแล้วก็หรือว่าอาจจะเข้า1ตัวก็ได้นะครับใครที่ชอบก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นล่างแอดแมงปอด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของอาจารย์กุยสะเราะกาวนะครับเป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่ สถิตินะครับผมให้เข้ามาต่อเนื่องแต่ว่าในงวดที่ผ่านมานะครับผมไม่เข้าในงวดนี้เราก็มาแก้มือกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่2พฤษภาคม64จะมีชุด3ตัวบนทั้งหมดก็ให้มาตามนี้นะครับตั้งแต่260จนถึง008นะครับ ก็ตามนี้เนาะแล้วก็ชุด2ตัวก็จะมีตั้งแต่60จนถึง72ให้มาตามนี้เหมือนกันนะครับใครที่ตามหาอยู่ก็มาแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก อาจารย์กุยสารกาวด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขวิ่งบนล่างอาจารย์สายฟ้านะครับในวันที่ผ่านมานี้ ให้เข้าเฉพาะเลขวิ่งบนจะเป็น8นะครับผมบนก็ออก787นะครับในงวดนี้ก็ให้มาที่เลขวิ่งบนจะเป็น6และก็เลขวิ่งล่างจะเป็น1นะครับ ก็เลขวิ่งบนล่างตัวเดียวนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเสี่ยงเนาะนะครับโอกาสที่จะเข้าก็มีน้อยนะครับใครที่ชอบก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก วิ่งบนล่างสายฟ้าด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเด่นหลักหน่วยล่างนะครับเฮียโกในงวดที่ผ่านมานะครับผมให้เข้าหลักหน่วยจะเป็น6บนล่างก็ออก56นะครับในงวดนี้จะมี4 5 6 7 8 และก็9เนาะให้มา6ตัวนะครับผมสมาชิกก็หาหลัก10ที่น่าเชื่อถือหรือว่า สถิติเดินดีมาจับใส่กับหลักหน่วยล่างเฮียโกได้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นหลักหน่วยล่างเฮียโกด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นเก็บตกเด่นบนล่างเนาะในงวดที่ผ่านมาประจำในงวดวันที่16 เมษายนที่ผ่านมานะครับผมให้เข้าเลขเด่น บนจะเป็น7แล้วก็8นะครับให้เข้าทั้งหลักร้อยหลัก10และก็หลักหน่วยบนเลยในงวดนี้ให้มาที่1 4แล้วก็5ประจำในงวดวันที่2พฤษภาคม64เนาะชุดนี้ จะ ได้ทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่จนถึงวันที่1มิถุนายน64เลยนะครับก็เซฟเก็บข้อมูลเอาไว้เลยเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนล่างเก็บตกด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของโฉมงามตานะครับน่าจะเป็นของแท้เนาะในงวดที่ผ่านมาให้เข้าทั้งบนให้เข้าทั้งล่าง65เป็นตัวกลับของ2ตัวล่างนะครับและนอกจากนี้ให้เข้า87เป็นชุดตรง2ตัวบนตรงๆนะครับผมในงวดนี้ให้มาที่48 58 78 88 49 59 79แล้วก็89เนาะทั้งหมด8ชุดด้วยกันนะครับใครที่มองหาโฉมงามตาก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโฉมงามตาด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเด่น10หน่วยล่างแอดฝนนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้านะครับให้เข้าทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยล่าง5และก็6เนาะใครที่จับคู่ได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับในงวดนี้ให้มาที่หลัก10ล่างจะมี8 9 1 2 4และก็6นะครับหลักหน่วยล่างให้มาที่2 5 7และก็8เนาะสมาชิกก็ไปลองจับกันดูเพื่อจะได้โชคกันในงวดหน้านะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเด่น10หน่วยล่างแอดฝนด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของบ้านไผ่เมืองพลนะครับผมหลังจากที่ไม่เข้ามาหลายงวดเนาะในงวดที่ผ่านมาก็ฉายแววให้เข้าทั้งบนทั้งล่างให้เข้า56และก็87บนล่างตรงๆนะครับในงวดนี้ก็จะมี36นะครับผม35 32 31นะครับผม46 45 42และก็41นะครับทั้งหมด8ชุดด้วยกันนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากบ้านไผ่เมืองพลด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองนะครับผมในงวดที่ผ่านมาให้เข้าชุดบนเป็นตัวกลับเนาะ8778นะครับผมในงวดหน้าเราก็มาตามต่อนะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่2พฤษภาคม64นะครับจะมีชุดบนล่างทั้งหมด16ชุดด้วยกันเนาะเป็นชุดเต็มนะครับตั้งแต่45จนถึง67นะครับเป็นชุดเต็ม16ชุดอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองนะครับและชุดนี้จะเป็นชุดตัด6ชุดบนล่างเนาะให้มาที่12 15 65 62 17แล้วก็67นะครับ6ชุดด้วยกันเป็นชุดตัดบนล่างนะครับใครที่ชอบชุดไหนก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขดับพิฆาตบนล่างผีเสื้อเทวดาให้โชคนะครับในงวดที่ผ่านมาบนก็ออก87ล่างก็ออก56เนาะก็ไม่มีที่ให้มาทั้งหมดเลยให้ผ่านนะครับทั้งบนทั้งล่างในงวดนี้ประจำในงวดวันที่2พฤษภาคม64มาอัปเดตเพิ่มเติมให้แล้วนะครับจะมีเลขดับบนทั้งหมด30ชุดด้วยกันเนาะตั้งแต่22จนถึง54นะครับเป็นเลขดับตรงๆเท่านั้นนะครับไม่ไปกลับนะครับแล้วก็เลขดับล่างให้มาที่ตั้งแต่08จนถึง45ทั้งหมด30ชุดเหมือนกันนะครับเป็นเลขดับบนล่างตรงๆนะครับให้มาทั้งหมด100ครั้งนะครับหลุดบน11ครั้งและก็หลุดล่าง9ครั้งนะครับ ก็ใครที่ติดตามเลขดับอาจารย์ท่านนี้ก็มาเซฟมาแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับโปรดระวังด้วยนะครับเล่นเลขดับก็ขอให้มีสติเนาะนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับผีเสื้อเทวดาให้โชคด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของสูตรล่างนะครับสูตรล่างแอดนันนะครับผมในงวดที่ผ่านมาไม่เข้าทั้งเลขชุด3ตัวแล้วก็ชุดล่างเลยเนาะในงวดนี้เราก็มาแก้มือกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้จะเป็นเลขวิ่งล่าง9นะครับแล้วก็จับคู่เด่นก็จะมี4 5ชุดเดียวนะครับเป็นเลข2ตัวล่างที่เป็นชุดเด่นนะครับชุดรองให้มาที่49 59 19 29 79 แล้วก็ 89 นะครับเป็นชุดรองเนาะใครที่มองหาก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากชุดสูตรล่างแอดนันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครรอชุด3ตัวก็รอไปก่อนเนาะถ้าข้อมูลมาลงให้เมื่อไหร่แอดก็จะมาอัปเดตให้ทันทีเลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดนันด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นหลักร้อยคุณป้าเวียงพิงนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้าเลขเด่นหลักร้อยจะเป็น7นะครับผมบนก็ออก787นะครับในงวดนี้ให้มาที่8 9 0 1 2 3 4 และก็6เนาะ เลขเด่นหลักร้อยทั้งหมด8ตัวนะครับตัดเลข5และก็เลข7ออกไปจากหลักร้อยบนคุณป้าเวียงพิงในงวดนี้นะครับก็ถือว่าตัด2ชุดเนาะที่ มั่นใจในงวดนี้นะครับก็เหลือ8ชุดก็ลองจับกันดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคุณป้าเวียงพิงด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นสายแข็งเด่นบนแอดอินทรเทวนครนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเลขเด่นบนจะเป็น7นะครับผมก็เข้าทางหลักร้อยและก็หลักหน่วยบนนะครับในงวดนี้ให้มาที่8 0 1 และก็5สถิติไม่ธรรมดาเลยนะครับผมให้มาต่อเนื่องเข้ามาหลายงวดเนาะในงวดนี้ก็มาลุ้นกันต่อนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนแอดอินทรเทวนครด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเด่น10บนแอดสตางนะครับ6ตัวนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้าเลขเด่น10บนจะเป็น7จะเป็น8นะครับผมขออภัยเนาะให้เข้าหลัก10บนจะเป็น8บนก็ออก787นะครับก็ให้เข้ามาหลายงวดเนาะนะครับต่อเนื่องเลยก็ในงวดนี้ให้มาที่1 3 4 5 6 แล้วก็7ประจำในงวดวันที่2พฤษภาคม64นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะแต่ว่าให้มาชัวร์นะครับ6ชุดสมาชิกก็ไปลองจับใส่หลักหน่วยกันเลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่น10บนแอดสตางด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของ อาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับผมในงวดที่ผ่านมานี้ให้เข้าเลขเด่นล่าง5กับ6เนาะถือว่าให้เข้าครบล่างและนอกจากนี้ให้เข้า56นะครับผมให้เข้า56เป็นชุดล่างตรงๆด้วยนะครับในงวดนี้ก็ให้มาที่เด่นบนล่างจะเป็น0และก็1นะครับแล้วก็ชุด2ตัวให้มาที่09 00 01 02 19 18 11 แล้วก็12นะครับทั้งหมด8ชุดด้วยกันนะครับใครที่ชอบก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์กรกาฬสินธุ์ด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเด่น 10 หน่วยล่าง และก็แต้มรวมล่างรอรับตังนะครับผมในงวดที่ผ่านมาให้เข้าทั้งหลัก 10 ล่างจะเป็น 5 และก็ให้เข้าหลักหน่วยล่างจะเป็น 6 นะครับ จับก็ได้ 5 6 เข้า 5 6 2 ตัวล่างตรงๆนะครับในงวดนี้แล้วก็นอกจากนี้ให้เข้าแต้มรวมล่างจะเป็น 1 5 6 รวมแล้วได้ 11 หรือว่าแต้มรวมจะเป็น 1 นะครับในงวดหน้าเราก็มาตามต่อเนาะซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 64 นะครับจะมี หลัก 10 ล่าง 1 2 5 6 และก็ 8 นะครับ 5 ตัวด้วยกัน แล้วก็หลักหน่วยล่างให้มาที่ 0 1 2 4 แล้วก็ 6 นะครับ 5 ตัวเหมือนกันเนาะแล้วก็แต้มรวมล่างจะมี 0 1 2 4 5 8 แล้วก็ 9 นะครับ ทั้งหมดอันนี้จะเป็น 7 ตัวนะครับค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวเนาะก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก รอรับตังด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของชุดล่างอาจารย์จิรธิพัฒน์หรือว่าอาจารย์ J.P ที่รู้จักกันนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้าล่างจะเป็น 56 เป็นชุดล่างตรงๆนะครับผมในงวดนี้ให้มาที่ 07 09 05 17 19 15 77 79 แล้วก็ 75 นะครับทั้งหมด 9 ชุดด้วยกันนะครับใครที่ยังติดตามอยู่ก็มาเซฟมาแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับขอขอบพระคุณข้อมูลจากชุดล่างอาจารย์จิรธิพัฒน์หรือว่าอาจารย์ J.P ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนหรือเลขเด่นบนนั่นเองนะครับในงวดที่ผ่านมาให้ไม่ผ่านเนาะเป็นของ@คนโคราชนะครับผมในงวดนี้ให้มาที่เลขเด่นหลักเลขเด่นบนจะเป็น 4 5 และก็ 6 นะครับให้มา 3 ตัวเนาะเป็นสูตรเริ่มต้นหรือว่าใบแรกที่@คนโคราชนำข้อมูลมาแบ่งปันให้นะครับทุกๆงวดก็จะเป็นชุดนี้มาแบ่งปันให้เป็นข้อมูลเริ่มต้นเนาะใครที่ชอบก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบน@คนโคราชด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเด่นหน่วยล่างนะครับเด่นหน่วยล่าง คู่ขี้@นู๋น้ำเนาะในงวดที่ผ่านมาให้เข้าหลักหน่วยล่างจะเป็น6นะครับก็ ล่างก็ออก 5 6เนาะในงวดนี้ให้มาที่หลักหน่วยล่างจะมี 9 1 และก็ 5 นะครับสมาชิกก็ลองหาเลขเด่นหลัก 10 ก็มาจับใส่กับหลักหน่วย ล่าง@นู๋น้ำได้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นหน่วยล่างคู่ขี้@นู๋น้ำด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของสายทหารวิ่งนะครับ ซึ่งข้อมูลนี้นะครับไม่ใช่มาใบเดียวเนาะมีหลายใบเลยที่ให้มาในงวดที่ผ่านมานะครับให้มาทั้งหมด 3 ใบหรือว่า 3 ชุดด้วยกันเนาะชุดแรกให้มาที่เลขวิ่งจะเป็น 3 ชุดที่ 2 ให้มาที่เลขวิ่งบนล่างจะเป็น 0 ชุดที่ 3 ก็จะเป็นเลขวิ่งบนล่างจะเป็น 8 นะครับ ซึ่งทั้ง 3 ชุดนี้ให้เข้านะครับ ให้เข้าชุดที่ 3 จะเป็น 8 เนาะให้เข้า 8 หลัก 10 ของ 3 ตัวบนบนก็ออก 787 นะครับในงวดนี้ก็เพิ่งจะเห็นเป็นใบแรกเนาะจะเป็นเลขวิ่งบนล่าง 4 ตัวเดียวนะครับ เป็นใบแรกของสายทหารวิ่งนะครับ ก็แน่นอนเนาะว่าจะมีอีก 2 แล้วก็อีก 3 ใบที่มาต่อนะครับ ก็ รอชมกัน เลยนะครับ ผมว่าจะมีอีกกี่ใบ จะออกมากี่ใบเนาะ แอดก็จะมาอัปเดตให้ทั้งหมดเลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขวิ่งสายทหารด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของดับ 10 บนเดินดีตั้งแต่ปี 62 ของเด็กภูไทนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้มาที่เลขดับ 10 บนจะเป็น 2 บนก็ออก 787 ก็ถือว่าให้ผ่านนะครับ ในงวดนี้ก็มาอัปเดตเพิ่มเติมให้เหมือนเดิมจะเป็นเลขดับหลัก 10 บน 9 นะครับ เลขดับหลัก 10 บนเท่านั้นเนาะจะเป็น 9 นะครับ ใครที่มองหานะครับผมเลขดับหลัก 10 บนเดินดีตั้งแต่ปี 62 เด็กภูไทก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากดับ 10 บนเด็กภูไทด้วยนะครับ